อยากรู้ไหมครับใครจะเสียร้อยหนึ่ง
อ่ะ จัดไป
BorntoDev
สวัสดีครับอยู่กับผมเป็น BorntoDev ครับ
ครับแล้วอยู่กับไกด์ BorntoDev ครับ
วันนี้เราจะมาเรื่องที่เด็ดเผ็ดแล้วก็มันมากเลยครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือเรื่องพิมพ์ดีดครับ
อ่า
อ่ะเรื่องนี้เนี่ยเราเคยเรียนพิมพ์ดีดมาตั้งแต่แบบประถม
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อ่าเอกอะไรนะฟหกดเอกอาสวอ่าอันนั้นเนี่ยเราก็เรียนพิมพ์ดีดมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าการพิมพ์ดีดสำหรับสาย
เออาสว
Dev นั้นมันแตกต่างออกไปครับคุณไกด์ครับ
ยังไงครับแตกต่าง
เพราะว่า มัน
มีอักขระไง
ใช่ครับ
เออ
<laughs> ตับนี้ได้ตับนี้ได้ โดยถ้าเกิดว่าเราเป็นสาย Dev สายเขียนโปรแกรมเนี่ยบางทีเราแบบคิดโค้ดออกมาได้แล้วอะเคยเป็นไหมแต่ว่าแบบมือมันยังไม่ไปอะ
อ่า ใช่
อ่าถ้าเกิดว่าเราแบบยังเขียนโค้ดยังไม่ถนัดอะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นแบบ มันขัดใจอะพิมพ์ไปเท่าไหร่มันก็ยังแบบมันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการอะ
เขาบอกว่าเนี่ย บางทีเราคิดออกอะถ้าเราพิมพ์เร็วเท่าความไวแสงอะโค้ดเสร็จไปนานแล้ว
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลย
สมองนำไปนู่นมือพิมพ์แป๊กแป๊กไม่ไม่ใช่ไหม
อืมแต่ตอนนี้ อ๋อที่ที่ไกด์กำลังจะบอกว่าแบบตอนนี้เราพิมพ์โค้ดกันช้าแบบงานเราเสร็จช้าเพราะว่าแบบเรายังพิมพ์ไม่ไวพอ
ใช
จริงๆสมองเราไปไกลแล้ว
่แน่นอนเออสมองเราคิดหนึ่งถึงร้อยแล้วนี่ยังพิมพ์อยู่หนึ่งสองสามอยู่
ตามนั้นแหละ โดยในวันนี้ครับผมเราจะมาแนะนำเว็บไซต์ชื่อว่า typing dot io ครับ อันนี้เนี่ยลองไปใช้งานกันฟรีได้เลยนะ
เฮ้ย ไอ โอ นี่มัน
ไอ โอ นี่มันเอ้ย
เอ้ย
โดยเว็บไซต์นี้เนี่ยสามารถให้เราเนี่ยใช้งานได้ฟรีเลยนะอ่ะใครเขียนภาษา C มั่งภาษาอะไรมั่ง พี เอช พี Java Python มันมีให้เลยครับ โดยเว็บไซต์นี้เนี่ยจะให้เราหัดพิมพ์ดีดครับ แต่ว่าการพิมพ์ดีดในที่นี้ไม่ใช่ฟหกดเฉยๆ แต่ว่าเป็นโค้ดตัวอย่างเลยให้เรามาพิมพ์ตามครับ แต่ละภาษามันก็จะมี syntax ที่ต่างกันไปใช่ไหมอ่ะ
เอา เลือกภาษาได้เลย
เลือกภาษาได้เลย ถ้าเกิดเป็น Python อย่างเงี้ย
เจ๋งเจ๋ง
เราก็จะใช้แบบแท็บมั่งแหละ ใช้ Space Bar มั่งแหละในการแบ่งฟังก์ชันการทำงานใช่ป่ะแต่ว่าแบบบางภาษาอย่างเช่น
อืม อ่ะฮะ
Java อย่างเงี้ยใช้ปีกา ก็จะมีเครื่องหมายแบบปีกา
อืม
เครื่องหมายที่มันแตกต่างกันออกไปนะ เดี๋ยวเรามาลองดูเว็บไซต์นี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะลองจิ้มมาเลยเนี่ย
ครับ นี่เราจะไม่ login แล้วกัน เราเป็น on try demo
นี่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหลายภาษาให้เลือกเลย ใคร C Sharp สาย .NET เลือกได้เลย Scala ก็มีนะฮะ พวก พี เอช พี ก็มีนะครับ
มี Haskell อะไรอย่างงี้ด้วยนะภาษาแบบแปลกๆ
แบบ
Shell
เอ่อที่แบบบางทีคนอาจจะใช้น้อยอย่างเงี้ยแต่จริงๆ Shell คนก็ใช้เยอะนะ ถ้าเกิดว่าแบบทำ
อืม
command line อะไรเงี้ย ลองเลือกภาษาสักภาษาหนึ่งสิครับไกด์
ปิดตาเลือกไหม
ตาเลือกเลย เฮ้ย
ปิดตาเลือก
โอ้โห ปิดตาเลือกแต่เมาส์นี่ชี้ไปก่อนแล้วอะ
<laughs>
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มพิมพ์ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่อ่า
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับไกด์ครับ ผมให้โอกาสคุณครับ
ไหนลองนะ
ถึงถึง
S S
ถึงเอาเอาพิมพ์ปกติพิมพ์ปกติหนึ่งหนึ่งสองสาม
E T โอเคอ๋อโอเคโอเค อ่ะลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ไม่คือถ้าเกิดพิมพ์ช้ากว่าเนี่ยใครแพ้เนี่ยร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นกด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 พรีเวียสละกดพรีเวียสละ
เริ่มเริ่มเริ่มตอนนี้เลย ตอน ตอนนี้เลย
ไม่ดีเอ้าเอ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเลือกได้นี่ มันเลือกได้
อ๋อมีหลายอันด้วย
อ่า เราเอาอันนี้แล้วกันนี่ เหมือนจะพิมพ์ง่าย มันน้อยดีฮะ
ถึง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 ร้อยหนึ่งนะครับ
มาถึงก็ผิด ไม่
เฮ้ยร้อยหนึ่งโอ้โห พิมพ์เร็วมากเลยอ่ะ พิมพ์ไวมากเลยอ่ะ
เร็วโอ้โห
โอ้โห เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าโค้ด C Sharp มันก็จะเป็นหน้าตาแบบหนึ่ง ถ้าเกิดใครแบบเขียน Python มา ก็อาจจะไม่คุ้นชินกับหน้าตาสไตล์นี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครเขียนแบบพวก Java มาหรือพวก C plus plus มาอย่างเงี้ย ก็หน้าตา syntax ก็พอๆคล้ายๆกัน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวส่วนของการ enter อะเราก็จะต้องมานั่งพิมพ์เองด้วยนะ การแบบเว้นวรรคอะไรเงี้ย เราก็จะต้องจัดการเองด้วยนะฮะ มาอยู่ในบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับผมดูซิว่าเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับปึ๊บ และนี่ก็คือผลลัพธ์ของคุณครับผมหลังจากที่ใช้งานระบบนี้ไป
นี่แหละพิมพ์ความเร็วแสงได้แค่นี้
นี่เป็นไงเขาบอกด้วยนะฮะว่า text ทั้งหมดเนี่ยตัวอักษรทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วก็บอกว่าตัวที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะนี่
อ่ะฮะ นี่มี สี่ร้อยหกสิบใช่ไหม
อ่าสี่ร้อยหกสิบ ครั้งผิดไปเท่าไหร่ผิดไปยี่สิบเก้าตัวนะครับแล้วก็มีพวก
สิบ ยี่สิบเก้า
backspace ไปกี่ตัวเนี่ยเขาก็บอกเนาะแล้วก็เรื่องของนี่ตัวข้างล่าง
พิมพ์ผิดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะแล้วก็มีตัวข้างล่างนี่ที่เป็นเวลาบอกด้วยว่าทั้งหมดใช้เวลาไป สอง นาที สี่สิบเอ็ดวินาทีเนาะแล้วก็
ครับ
word per minute ตัวนี้สำคัญมากเลยนะ บางที่อ่ะใช้ในการสมัครสัมภาษณ์งานด้วยนะ
อ่าหลายที่เลยแหละ
เออบอกว่าเนี่ยคุยคุณพิมพ์คีย์บอร์ดได้เร็วเท่าไหร่ บางทีแบบเฮ้ยเราต้องรู้ด้วยเหรอวะว่าต้องพิมพ์เร็วเท่าไหร่แต่บางทีแบบบางคนต้องมานั่งจิ้มแบบทีละตัวเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืมวางมือยังไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ช้าไปเลย
ใช่ พวกนี้ก็ได้มาลองฝึกกันเนาะอยากรู้ไหมครับใครจะเสียร้อยหนึ่ง
อ่ะจัดไปฮะอ่ะอ่ะเลือกอ่ะภาษาอะไรฮะ
ผมเอาเป็น Python แล้วกันเมื่อกี้ได้กี่ word per minute
นี่แปด
ที่แปดเลย
Python อักขระเยอะเลยนะ underscore เนี่ย
เฮ้ย ไม่เป็นไรผม
easy
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> โอเคครับ ผมพร้อมแล้วครับ
ครับ
สามสองหนึ่งไปโอ้ยถ้าเกิดพิมพ์ผิดนี่ต้องมาย้อนกลับมาใหม่ด้วยนะเนี่ย
ต้องลบเองด้วย
นี่นะครับเขาเลยบอกว่าทำไมถึงต้องเลือกใช้ ไอ ดี อี ดี ๆ เพราะว่ามันจะได้มี
auto complete
Auto Complete ให้
เรียบร้อย
อ๋อ
ภาพ
เป็นไง เร็วไหมแป๊บเดียววิเดียวเสร็จเลย
ไม่นี่มันตัดมา
เอาล่ะ นี่นะครับผมก็คือผลลัพธ์ของ Python บางทีมันอาจจะเป็นที่ภาษาด้วยแหละแบบบางที
ภาษาเมื่อกี้มันเป็นดูนะตัวมันจะสั้นๆ
อ่า
แล้วคำอะ self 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 มันเป็นแบบมุมเดิมอย่างนี้เนาะ
อืม ไม่แต่ว่าเป็นไงผมก็ได้ร้อยหนึ่งไง
โอ้
อ่าโอเคครับผมทางบ้านเป็นไงกันบ้างครับ ลองไปเล่นดูนะว่าเราเนี่ยใช้ความเร็วได้เท่าไหร่กี่คำต่อนาทีอ่ะวัดกันตรงนี้แล้วกัน word per minute แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวเวลาเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับว่าความยาวมันเท่าไหร่เนาะอ่าแต่ว่ายิ่งโค้ดยาวๆความโอกาสผิดมันก็ยิ่งเยอะอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
แต่ก็ลองดูแล้วกันหลักๆ แล้วจะอยู่ที่ word per minute นะครับเวลาเราไปสัมภาษณ์งานหรืออะไรพวกนี้เนาะซึ่ง
อืม
word per minute ตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกับไอตัวพวกที่เราฝึกพิมพ์เอกฟขกดเอกอสวอะไรพวกนั้นนะตรงที่ว่า
อ่า
text พวกเนี้ย word พวกเนี้ยมันจะเป็น word เฉพาะของคำสั่งนั้นๆ แบบฟังก์ชันนั้นๆ ในภาษาพวกนี้เลยนะครับ
ครับเหมือนกับว่าถ้าทั่วไปอ่ะมันไม่มีอักขระแทบไม่มีเลย
อืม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 
จะเน้นเป็นแบบพิมพ์เว้น space ย่อหน้าแต่เนี่ยเราต้องมีเรื่องของย่อหน้าเว้น space
อ่าใช่ อ่า ใช่
เอ่อ semicolon อะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
มันก็จะต่างกัน
ครับผมแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าแบบเราทำได้เท่าไหร่เนาะเอามาแชร์กันก็ได้ข้างล่างนะครับ
ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้ครับผมวันนี้ก็จะเป็นไอเดีย คร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะฝึกเขียนโค้ดให้แบบเร็วๆนะผมบางทีแบบ Algorithm เราได้แล้วแหละ แต่ว่ายังพิมพ์ไม่ไวอยู่ก็ลองมาดูเว็บไซต์นี้กันได้เนาะก่อนไปสัมภาษณ์งานก่อนไปฝึกงานอะไรเงี้ยลองมาพิมพ์เล่นกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบถูกใจคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
Subscribe
โอเค แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยเนาะชอบถูกใจยังไงอยากจะให้ทำอะไรต่อพิมพ์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้โชคดีครับ